สวัสดีครับ คันนี้เป็น TOYOTA HILUX LN 130 Surf นะครับ เป็นเครื่องดีเซล 1KZ Turbo 4 Wheel นะครับ นี่นะฮะ กระจกหลังอยู่ครบนะครับตะกี้ผมเปิดฝาท้ายครับ กระจกหลังขึ้นลงไฟฟ้ามีซันรูฟ อันนี้นะฮะ สีเคลียร์งานสีภายนอกเรียบร้อยครับ เครื่องยนต์ดีเซล 1KZ Turbo เกียร์ออโต้นะครับ แรงๆเลยคันนี้ปั๊มสายครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ สีปี 65 นะครับ Hilux LN 130 เครื่องยนต์ 1KZ ดีเซลเทอร์โบเกียร์ออโต้ 4 Wheel Drive พร้อมใช้งานครับ